Get to know me กิ๊กธัญภัคพัชราภิรมย์ค่ะ ชื่อเล่นนะชื่อกิ๊ก แต่ถ้าคุณคิดก็พร้อมจะเป็นตัวจริงนะ อ่าโสดมาหกเดือนแล้วค่ะ สเปคผู้ชายที่ชอบจะชอบเป็นผู้ชายผิวดี แล้วก็สะอาด แล้วก็เป็นคนน่ารัก ใส่ใจเรามั้งคะ เหมือน อ่า สังเกตในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็แบบพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ย เดทแรกเหรอคะ อยากจะไปเขามั้งคะ โอเคนะคะ หรือแบบเป็นคนที่เกรงใจคน คือจ่ายจ่ายจ่ายเองก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้เล็งค่ะ จริงๆแล้วมาที่นี่ก็แบบตั้งใจว่าจะแบบเอาคนที่ไม่ได้หวังคนหน้าตาดี แต่ว่าแค่ต้องการคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เข้ากับเราได้
ผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมทำหน้ายังไงอยู่ตอนเนี้ย
ตะลึงอยู่นะ อึ้งๆอยู่
สวยขนาดนี้ทำไมยังโสดวะ
โอ้ เขินๆจะรู้สึกเขินๆหน่อย เปลี่ยนนามสกุลด้วย เปลี่ยนนามสกุลก็เปลี่ยนทั้งหมดสองครั้งค่ะ จนพ่อไล่ออกจากบ้านไปแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้นามสกุลเก่าก็คือไล่ออกจากบ้านเลยนะไม่ให้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็ตีอึนไปเลย ก็แอบชวนแม่เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเดียวกันนะคะ เพราะว่าเหงา อ่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจแบบอะไรจะกลัวโดนแบล็คเอาท์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อ่า ถ้าเขาไม่ get ในสิ่งที่เราชอบเราก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือว่ารู้สึกเสียใจที่เขาไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะเสีย self มั้งคะ แต่ว่าก็คงจะแบบ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็คิดมาเหมือนกันก็แอบกลัวเหมือนกันว่าแบบถ้าโดนแบล็คเอาท์จะทำยังไงดี ก็ยังไม่มีคำตอบเลยค่ะว่าจะทำยังไง ก็คงจะยืนแบบอื่นๆอยู่บนเวทีมั้งคะ เลือกจากไลฟ์สไตล์เพราะว่าแบบเหมือนทั้งคู่อ่ะคือเขามีความที่แบบเข้าใจเราทั้งคู่ แต่ว่าเลือกที่แบบ อ่า ความน่าจะเป็นไปได้ อะไรอย่างเงี้ย
คนหนึ่งอยากทำจมูก คนหนึ่งอยากทำตา ตัดสินใจเลยครับ เดินไปดับไฟคนที่ไม่ใช่ แล้วอยู่ตรงนั้นเลยครับ เพราะคนที่ใช่เขาจะไปรับคุณถึงที่เลย
เพราะว่าเขาเลือกจมูกไงคะ เพราะว่าเป็นคนที่ซีเรียสกับจมูกมาก แล้วก็แบบ ส่วนตาจริงๆแล้วอ่ะก็คือเป็นคนไม่ค่อยอยากให้ใครทำตา เพราะว่า ตาอะไรที่มันเป็นของเดิมๆอ่ะมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เป็นเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ ทำมาปีหนึ่งแล้วค่ะอ่าก็มีตอนแรกก็ขายผลไม้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นสครับผิว แล้วก็อ่าตอนนี้จริงๆเราก็เป็นพริตตี้เป็นนางแบบด้วย แต่ว่าก็จะแค่รับที่เขาติดต่อมาค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไอ จี นะคะ เค ไอ ไอ เค วาย สองห้า นะคะ หรือว่า Facebook กัญญารัตน์ทิพย์สุขภาษาอังกฤษเลยค่ะ